สวัสดีครับผมชื่อสหชัยโคชเสนีเป็นผู้จัดการร้านของร้านกาแฟพันธุ์ไทยสาขาไซเบอร์เวิลด์ คอนเซปต์ของร้านคือเข้มเท่จริงใจแบบไทยแท้ๆ เราใช้วัตถุดิบกาแฟจากของดอยช้าง ซึ่งเป็นกาแฟที่ได้ยอมรับ จากทั่วโลกนะครับ ซึ่งถ้าคุณกินที่ร้านกาแฟพันธุ์ไทยเนี่ย คุณก็เหมือนกับกินที่ยุโรปหรือว่าอเมริกาหรือแคนาดา ที่เป็นคุณภาพระดับโลกครับ ครับก็ทำไมถึงชื่อร้านกาแฟพันธุ์ไทย ร้านกาแฟพันธุ์ไทยคือเราใช้วัตถุดิบของดอยช้าง ซึ่งเป็นเมล็ดกาแฟที่ดีที่สุด ของคนไทยที่คนไทยผลิตขึ้นมา แล้วก็มีคอนเซ็ปต์ที่เป็นศาลาไทย ที่เป็นโลโก้ history ของคนไทย ช้างซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของประเทศ แล้วก็ดอกราชพฤกษ์ ผสมผสานรวมกันซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของคนไทย ครับคอนเซ็ปต์ของร้านก็คือไทยประยุกต์ เป็นสถานที่สำหรับคนพนักงานของในตึกในออฟฟิศนะครับ มาแลกเปลี่ยนความคิด เป็นคนของคนพันธุ์ไทย แล้วก็มีบรรยากาศชิลๆ นั่งสบายๆ แล้วก็จิบกาแฟแบบอร่อย ครับ ครับก็สินค้าที่อยากแนะนำก็คือเป็นพันธุ์ไทย Coffee ซึ่งเป็นสูตรของพันธุ์ไทยของเรา แล้วก็มีเค้ก Signature Cheesecake ที่เป็นใช้ กาแฟช็อตแล้วก็มาสกัดเป็นคาราเมล แล้วก็ราดเป็นชีสเค้ก ซึ่งอยากให้ลองมาชิม ที่ร้าน ครับก็ขอเชิญชวนใครที่อยู่แถวย่านรัชดาหรือว่าพระรามเก้านะครับ ให้เชิญมาที่ร้านกาแฟพันธุ์ไทยสาขาไซเบอร์เวิลด์อยู่ชั้นสองที่ตึกไซเบอร์เวิลด์นะครับ บรรยากาศดีกาแฟอร่อย แล้วก็สัมผัสความเป็นไทย แล้วก็เปิดหกโมงเช้าถึงสองทุ่มนะครับ